สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่สำนักสงฆ์นครบริรักษ์เนาะครับท่านผู้ชม สิมาตามเลขนำของพ่อธรรมน้อยเนาะครับเนาะ พ่อธรรมน้อยเพิ่นสิมาทำพิธีเอาอยู่สำนักสงฆ์นครบริรักษ์นี่เนาะครับเนาะ อยู่เจดีย์นี่เนาะครับท่านผู้ชม สิมานั่งเอา มาทำพิธีเอา ขอโตดี โตเด็ดเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ นี่นะครับเจดีย์เพิ่นเนาะ พ่อธรรมน้อยเพิ่นสิไปนั่งเอาอยู่ทางในเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมกันเนาะครับเนาะ
อันนี้มันนั่งอยู่นะ มาสองคนเหรอ
มาสองคนเหรอพ่อ
สามคน
สาม สาม
มาแล้วมาว่า เนี่ยมันบ่ว่าคือภาษาไทยเนาะ ข่อยคืน ว่าซั่น มันตายคืน
โอ้ ทางเทิง ทางเทิงเพิ่นเอาพระพุทธรูปขึ้นไปตั้งไว้หมดเลย
ก้อนหินเสริมเหล็ก บูชาหิน นั่น
เอา พ่อมีน้ำย่อยลงมา
นี่ มันย่อยมา ย่อยลงมานี่ ปอกแป๊ก ปอกแป๊กไหลเลยพุ่นน่ะ แป้ง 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 น้ำฟัน นะ แป้ง โอ้ย คือตีคักตีแน่แท้เนาะ
เพิ่นว่า เพิ่นนอนอยู่นี่ เพิ่น
นั่งสมาธิอยู่นั่น นั่งขอนั่น พ่อเจ้าพร้อมสิตายแล้ว ว่าซั่น เอา มันก็ 714
เป็นจังได๋ ตีจังได๋
74 740
เพิ่นว่าได้ 74
ได้ 740 โอ้ ได้ 740
มานี่เพิ่นว่า ว่าไปนอนน่ะ นอนก็น่านอนถามคนนี้ ข่อยคืน ว่าภาษาไทยมันสิว่าข่อยฟื้นแล้ว ข่อยบ่ตายนะ เว้ย อีกละว่า ให้ฟื้นแล้ว โอ้ ว่าเสียว่าเสียว่าคือก้อนน้ำแข็งนี่ ตกมาแบบว่าแป๊ง ตัก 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 สามเทื่อ ป๊อก เฮาก็แปลเป็นเลขได้อยู่ อันแป๊ก ป๊อก
หยังเนาะ
เอ้า
แม่นหยังตกตา
เอ้า อิหยังตก ห่วย เอา คันว่าน้ำคือบ่มี นั่น เอ้า
มันคือก้อนน้ำแข็งนี่
เอ้า
แต่ข่อยมาก็ตก
ฮะ
มาแต่ก็เลยอยากตกแป๊กๆ ลงเด้
มันคือบ่เป็นน้ำอันนี้
จักเดียว
ว่าตกใส่ภาชนะนี่ก็เดี๋ยวเอาขวดให้พุ่น
บัดนี้น้ำมาจากไสพ่อ
มาเด้อ
น้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งตกลงมา
เอ้า
ตกลงมาจากข้างเทิงเรือน เบิ่งเด้อค่ะ ข้างเทิง ข้างเทิงก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ
ก็เป็นเจดีย์แหลมจะหล่อนเนาะ
เป็นเจดีย์เนาะ
เป็นเจดีย์แหลมๆ
เป็นเจดีย์ เจดีย์ทอง พ่อธรรมน้อยเพิ่นบ่ได้มานั่ง
ผู้ลางคนเขาก็สิว่ามันเป็นตาย้าน สิว่า
น่ะ
น่ะ
เอ้า
นั่นดิ
เอามือค้ำมึงเนี่ย ว่ามันเป็นจังได๋ ห่วย เป็นน้ำบ่ เป็นน้ำบ่
เป็นน้ำ เป็นน้ำ แต่ว่าถึงบ่เปียกเด้
อ๋อ
เป็นคือจังน้ำ แต่ว่าเอามือบายมันถึงบ่อันนี้
มันพรรณนาบ่ได้
โอ้ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขพ่อธรรมน้อยมันมานั่งเอาอยู่นี่เนาะครับเนาะ จักน้ำมาแต่ไสมาย่อย ย่อยลงมา
740
พ่อธรรมน้อยมันน่ะ 740 เนาะครับเนาะพ่อเนาะ 740
พ่อธรรมน้อยเพิ่นบอกแล้ว
740 อันนี้ปู่หยัง อันนี้ปู่หยัง
ครูบาศรีชัย
ปู่ศรีวิชัย
พระครูบาเจ้าศรีวิชัยดิ
อันนี้พระอีกพระครูหยัง
โอ้ พระครูบาศรีวิชัย
ปู่อัน ปู่ศรี
เอาองค์นั่นเด้ ท่านนั่นพ่อ พ่อองค์นั้นปู่หยังนั่น
ตกน้ำมันก็นี่ ตกไหนมันเป็นเรื่องนอกเลยเนี่ย
โอ้ แปลก น้ำย่อยมาจากทางใด
แป๊ก แป๊ก แป๊ก
เพิ่นมานั่งในเจดีย์แล้วค่ะ โอ้ย มานั่งในเจดีย์
โอ้ เดี๋ยว ท่านผู้ชมมาเบิ่งข้างนอก น้ำย่อยมาจากไส นี่เนาะครับท่านผู้ชม พ่อธรรมน้อยเพิ่นมานั่งเอาอยู่นี่เนาะ เพิ่นว่าภูมิมันดี เพิ่นได้ 740 เนาะ เพิ่นได้ 740 นี่ครับ เจดีย์ แต่ว่าน้ำมันย่อยมาจากไส น้ำมันย่อยลงข้างใน
ลงมาจากไส ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ฝากกดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมูเป็นกำลังใจเด้อค่ะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ พ่อธรรม
ว่าไหนเราเอาน้ำไปไว้เทิง
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขพ่อธรรมน้อยเพิ่นมานั่งเอา เพิ่นมาทำพิธีเอาอยู่อันสำนักสงฆ์นครบุรีรักษ์เนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นมานั่งเอาอยู่ในเจดีย์นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขของพ่อธรรมน้อยเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นก็มานั่งเอา มาทำพิธีมาขอเอาเนาะครับเนาะ มันก็ได้ 740 เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ คันตัดเลนก็ 40 04 กับ 47 74 เนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมโชคหมาน โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ รวยๆ เฮงๆ เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 เนาะครับเนาะ โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ